พรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวกูดูว่าเขาอยู่ป่าวะดูแป๊บ คุยคร่าวๆไว้ก่อนเวลาคุยมาคุย
ได้
กูเรียกร้องความเป็นธรรมของไอ้นายอยู่ไหน ยังมันเตะนายออกเซิร์ฟ
นี่ไงพี่ก๊อฟเข้ามาแล้วเนี่ย
นายออกเซิร์ฟ
เออเขามาคุยแล้วเขามาคุยจ่ายตังค์แล้ว
พี่ก๊อฟขอตะกร้อหน่อยแจ็คอัดอ่ะจะแคปไว้
เลิกเก็บตังค์แฮโจก็ได้มั้ง
มาเดี๋ยวไหน
ไม่เขาจะคุยพรุ่งนี้ไปละคุยเรื่องอันนั้นด้วยเลย คุยทีเดียว
จบจ่ายจบแล้วเรื่องใบก็ส่วนใบดิไม่เกี่ยวกันดิไม่เกี่ยว
อ๋อโอเคครับ ไม่พี่สกอร์อย่าลืม
อ๋ออันนี้ให้จ่ายก่อนเหรอ
เอา
3396ครับ
เอซิงเดี๋ยวพรุ่งนี้
พี่หมู
เออก็ได้
เอากับใครแม่ครับ
ไอเดอร์ก็ได้ไอเดอร์ก็ได้
2606ครับ2606
พี่ของแก๊งผมต้องส่งวันไหนอะพี่
โอนให้
เราชนะนี่ครับ
พรุ่งนี้เดี๋ยวโปรเซสประกาศพรุ่งนี้นะ
ก็คือที่เขาออกก่อนเวลาเนี่ยก็คือ ไอ้ที่เข้าใจกันว่าจะตัดแต้มเขาอะมันจริงๆมันไม่ใช่
ผมว่า
จริง
เขาน่าจะอยู่ครับน่าจะอยู่
จริงๆอ่ะคือมันมาเพิ่มแต้มเราอ่ะไม่ได้ตัดแต้มเขา
ไม่เดี๋ยวค่อยคุยพรุ่งนี้ก็ได้เรื่องนั้น
ไม่เอาคุยเลย
เกินไว้ก่อน
ไม่คุยเลยมันไม่มีคน
เออไอ้แบ็คเร็วมันจะทำอนิเมะพี่ก๊อฟ
มาวะ
อย่าดีๆพี่คุยดีๆผม
ไม่มีจบจบก็ปิดไปแล้วทำไม
อะไรรีบไปไหนอะถ่ายก่อนเฮ้ยโอ้โห
ไม่ถ่ายไว้ตอนแรกอ่ะเขาเพิ่มแล้วก็ไม่ถ่าย
อะไรเพิ่ม
มันยังไม่ครบ50นะ
เออ
ตอนพี่ปิดอ่ะไม่ครบ
แอดมินเพิ่มไปแล้ว
ทำมาใหม่ไม่รู้แหละ
ทำมาใหม่แล้ว
ไม่ผมจะยิง ad การยิง ad ทางอันนั้น ไฟฟ้า
report อะ เร็วโอ้โหวัยรุ่น FiveM เขาทำงานถ่ายดีเว้ยแอ็กไหน ไม่มีให้แล้วเหรอ
ของ MKQ กับ TVA ฟอร่านี่ค้างเป็นวันกว่า2 วัน
ขอให้นายเนี่ยนายมี
สัมภาษณ์ไหมครับ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
แบ็คเหรอครับผมแบ็คเองครับ
ไอ้แบงค์
บอก
ผมก็ฝากจะบอกนะครับว่า ก่อนที่จะมาเล่นกับผมมาเอาชนะเกมอื่นให้ได้ก่อนเพราะผมเปรียบเสมือน last boss ของซัมเมอร์
นี่
เหมือนเราเหมือนพวกกิจงายพวกกายหงิดนะแบ็คนะวงการ FiveM มันก็อย่างนี้นะครับ
เราเป็น last boss
ค่าตัวอะไร
จำเทเลอร์เป็นเทล
ไอ้เหี้ยนึกว่ากำแพงที่ไหนเป็นรั้วมีคนเคยพูด
เฮ้ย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 
ผม cover เป็นเทลครับเวลาใน fight เขาได้จับผม
แล้วเราจับจริงๆไง
เออแล้วจับกู <laughs> ยับเลย
จับแบบไม่ได้เล่นเลย
เออ
เดี๋ยวไอทิปประเด็นกับไลน์ต่อไป
เมื่อไหร่
กูอะไรก็เนี่ยเดี๋ยวเล่นเลยไม่พูดเยอะเนี่ยมันอยู่กับผมด้วยเนี่ยไอชีสเดี๋ยวผมเอามาเลย50ใบพรุ่งนี้
กลับแล้วด้วยว่าไง
เดี๋ยวเราวอร์มมือให้เขาก่อน
ลีน่า
ก่อนเขาไปแก้
ใส่ทรงอาเทลนะลีน่า
เล่นก็แบบเล่นไม่ได้จริงจังไม่ด่ากันไม่มันเนาะ
ด่า
ก๊อตตีเว้ยแต่ก๊อต
แล้วทำไม
ไหน สกอร์กูก็ไม่ได้ประกาศจบกูก็ไม่ได้เรื่องอะไรจากการเล่นลี่ครั้งนี้บ้างเนี่ย
อะไร
เมื่อกี้มีคน
ฮัลโหลพี่
เออพี่ก๊อฟเอาให้มันเถอะมันจะไปแอคหญิง
ประกาศจบก็ไม่ได้ scoreboard ก็ไม่ได้ได้อะไรบ้างเนี่ย
L2
มึงไม่ถ่ายเรา
เอามันไม่ทันไอ้
ปก
บ้า
พี่ก๊อฟเร็วเดี๋ยวมันจะไปแอคหญิงแล้วเนาะ
ปกป้อง MKK หรือเปล่า
โอเคโอเคโอเค
ปกป้องภาพพจน์ MKK แน่เลย
ทวิตดูทวิตดูทวิต
เอาสกอร์ฮะ
ไม่หมายถึงว่าช่องทวิต
ฮัลโหลน้อง
ไอ้แบ็ครูปมึงแน่เลยในทวิตอะเราดูเลยน่าจะรู้
มานี่ดิ
แม่มึงก็กลัว
คุยกันพรุ่งนี้ใช่ไหม
เออมาดิ
คุยพรุ่งนี้ก็ได้คุยพรุ่งนี้ก็ได้
คุยพรุ่งนี้
โอ้ไอ้เหี้ย
จะขึ้นปะจะมาปะ
โคตรแบบลวกลวกลวกอะลวกลวก
อากาศเหมือนเด็ก
แบ็ค
อะ
พี่ก๊อฟดูมันโพสต์ทวิตให้ดิพี่หมูว่าไง เร็วๆวัยรุ่นเขาจะใส่การโอ้ไม่เข้าใจวัยรุ่นเลยเว้ย
อ้าวเชียนเปิดแผลนะเชียน
อะไรครับเปิดแผลแล้วครับ
ลูกของไอ้นี่นะ
ลูกของใคร
ใครวะลืมแล้ว
น้องลูกใครอ่ะน้อง
เบอร์วี่
พรุ่งนี้ว่ะพรุ่งนี้
กูชอบสูตร
ชื่อแม่งไม่เป็นมงคลเลย
สกอร์เหรอครับพรุ่งนี้เหรอ
กูชอบสูตรเมืองร้อนจัดอะเขียนข้างหลังเขียนว่าซัมเมอร์นักเสือกอะ
ฮัลโหลครับสกอร์ผมพี่กูไม่ไปแต่กู
อะไรมีใครเป็นคน
อ๋อเดี๋ยวเขาบอกเขาประกาศให้ไม่ใช่เหรอ
ช้าทำเองครับ
ใครเนี่ย
สภาพี่ก๊อฟมาทำไม่เป็น
ประกาศให้แล้วนี่ไง
ไม่เห็นขึ้นเลย
อะไรมันพิมพ์ทวิตอะมึงว่าไงอะ
เออมึงแข่งไปได้ไหมล่ะ
พี่ก๊อฟทำดีๆเดี๋ยวครับพี่ครับพี่ก๊อฟครับทำดีๆครับ ครับ
ก็แป๊บเดียวเลยพี่มันจะไปไอ้หญิงกัน
ทำดีๆดิเฮ้ย
แคปไป
อ๋อผิดคนโทษทีครับ
เอาถ่าย
ฮัลโหลเบคว่าไง stream อยู่
ไปถ่ายรีบป่ะถ่ายรีบป่ะป่ะยืนเลยไปเริ่มถ่ายด้วย
เออไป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 อย่าลงอย่าลง
อยากกับเพื่อนอาบแดดเหรอ
ไอ้เฮียเบคกำลังจะร้องอะไรสักอย่างผมสัมผัสได้ มันจะให้ผมดูช็อตไหนสักช็อตหนึ่ง
พี่ก๊อฟเร็วสกอร์อยู่ไหน
ในทวีต
เฮ้ยเหี้ย
ในทวิตเจ้า scoreboard
ส่งมาใน
มาแบ็คถ่ายเลยเนาะพี่ก๊อฟเร็วๆจะได้ไปกัน
พี่ก๊อฟส่งมาในเฟซดิรักกันอ่ะ
ในทวีตหมดในทวีต
โอ้
เฮ้ยมา
เฮ้ยทวิตว่าผมไม่
พี่ก๊อฟเร็วๆผมเหนื่อยว่ะ
แล้วกูเหนื่อยแล้วเก็บพิมพ์แล้ว
MKQ กับใคร
ฮัลโหลจะเอา scoreboard เฮ้ย
เขาว่าออกไปแล้วเหรอ
จบแล้วครับจบแล้ว
อีกรอบหนึ่งรอบท้ายแล้วเอาเลย
ที่ทำงานนายกหน่อยดีมาที่ทำงาน
ไม่ต้องหยุดมึงกลับมา meeting เมื่อไหร่มาเลย
ไม่อยู่พรุ่งนี้ได้ไหม
เรามาคุยกันกี่ใบ
อะไรครับ
นี่ไง
มันมีเรื่องอะไรเขาวะ
ใช่เหรอ
ใช่นี่สภา
โอเคมันโง่เกินว่ะจินนะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องเหลาหน่อยวะ
นี่ไงใช่ MKQ นี่ไง
คุยครับเขาบอก
เราอะ
เดี๋ยวเกริ่นเรื่องไว้ก่อนครับ พอดีว่าก่อนหน้าที่ผมจะมีเรื่องกับ MKK อะครับคือพอดีว่า MKQ คือไล่ยิงน้องในแก๊งผมอะครับ
ไม่ตอนที่มีแล้วเราก็อุ้มอยู่
เออใช่
ระหว่างที่ MKQ กับทีเวฟอร่ามี story ด้วยเหมือนกัน
อ่ะน้องเข้าใจแล้วเนาะแล้วน้องอ่ะคุยตัดสินใจไม่ได้หรอกแล้วเดี๋ยวมาพรุ่งนี้ตามนี้เนาะ
25 ล้าน
ใช่
ก็เกริ่น
ได้ไว้คุยนี้ก็ได้
เดี๋ยวเกริ่นไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวรอบอสผมมา
25 ล้าน25 ล้านแต่จบ
เตรียมโกคอยกันด้วยนะ
เดี๋ยวไม่ให้ครับ
โกคอย
เฮ้ยของครับผม
อันนี้บอกว่าต้องหน้า
ไอ้แบงค์อย่าไปขู่เขาไม่เอาคุยดี
ๆของครับ
101 101
โกคอย300 อัน ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้
ๆอุ้ยแบ็คแคป
เฮ้ยแค่
เออรำคาญแล้วกูประกาศให้กู
ขอบคุณครับพี่ก๊อฟผมครับ
ไม่เอาเอา F10 เอา F10
อุ้ยแบงค์
ไอ้สัตว์รอสิ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ดีดีมากดีมาก
สั่งวันไหนวะสั่ง
ประกาศจบสตอรี่
โอเคครับ LK ชนะ
ครอบครัวระหว่าง LK เอ้ยโหลนอนน้อยปะเนี่ยเอ้ยโหล
เอ้ยเดี๋ยวมีใน F10 อันนั้นไม่ต้องอันนั้นไม่ต้อง
ประกาศแล้วเลี้ยวพี่ประกาศ
เฮ้ยใน F10 ล่ะเฮ้ย
ครอบครัว LK
ไอ้แบ็คไอ้นี่มันเป็นอะไรวะมันชี้หน้ามึงเนี่ย
พี่ก๊อฟผมขอโทษ
โอ้แม่งเอ้ย
เอ้ยน้อง
ไงครับพี่
ตัวเด็ก
ดีไหมอะ
เดือนแล้วยังไม่ได้ใส่เลย
มึงมีด้วยเหรอตัวเด็กอะ
ไงครับ
เพื่ออะไรวะวู้
ครับโอ้
ก็ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงดูมันดิ
ว่ามัน
กูว่าไม่ใช่เว้ยหมูกูว่าไม่ใช่เว้ย
เออ
กู
อยู่อย่างไกลนะไม่มันโดนได้ไงวะ
การล้มล้างการปกครองอ่ะมันไม่ใช่เรื่องยากเว้ย
อะไรนะ
แคปถ่ายลง
หลังจากนี้เรียกกูว่าพี่มาด LK นะมันมีคนเม้นต์ในกลุ่มเรากูชอบจัดเลย
พี่มาดอ่ะ
กูลงว่ากูฆ่าอีกตัวของกูพี่มาด
ครับพี่มาด
ได้ถ่ายยัง
ไหนอะมายัง
ไหนอะ
นี่ถ่ายดิ
โอ้ยเร็วๆมันจะได้ไปนอน
วัยรุ่นเขาจะแก้แค้นกันเหมือนโดนมาก่อนนะพี่หมูนะ
เอ
เออ
กูไม่ถ่ายเลยแรกเลย
ไหน
มันไม่มี50พี่ก๊อฟมันไม่มีตอนแรกอะพี่ประกาศจบแล้วพี่ตัดเลย
มันเพิ่มไปไหมมันเพิ่มสกอร์ไหม
ดูได้ไงอะก็มึนอะไอหมวกดำน่ะแม่งจะไปนอนอยู่แล้วคุณนุ่นอย่าลืมไปตัดคลิปด้วยนะครับในค่ายแดง ตัดลงค่ายดำให้ผมด้วยเพราะว่าผมลั่นจัด ค่ายแดง LK Family เอ้ยค่ายแดงเรามันคือ LK อะไรนะ วอยมือกันนี่ มันหลุดว่ะ
แคปดิแคปดิ
พี่ก๊อฟเร็วๆรีบรีบอันนั้นให้หน่อยพี่
นี่ไปแล้วไง F10 นี่
ไหนไหนไหน
แคปดิ
ไอ้แป๊บกู50 0หวานเจี๊ยบเลย แบ็ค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  แบ็คแบ็คแบ็คเร็วแบ็คเร็วแบ็คเร็ว
เลขอะไรนะพี่แจ๊ค
2598
ไอชี้ ชี้พรุ่งนี้มาคุยกันหน่อยนะชี้
เลยนะ
มาคุยกันหน่อยนะพรุ่งนี้เฮ้ยอยา
ผมก็เปิดเพจผมไม่กลัวด้วย
ซัมเมอร์มาทำข่าวแล้วมาทำข่าวเลยเดี๋ยวผมโฟงกันก่อนมาเนี่ย
โอชิพี่ฝากแผลให้น้อง
มาไอ้สะพาน
เออฝากค่ะ
พี่สกอร์มาแล้ว F10 มาแล้ว
F10 มาแล้วมึงแค่ตีเร็ว
50 0นะ
เออหลอยเลย
เออเนี่ยคือแผลนะไอ้หมูเชียนอุ้มลูกเบอร์วี่นะ
เฮ้ยอุ้มลูกพี่ผมเหรอ
เออ
ยัง
อุ้มแบบ
บอกฝากบอกมันนะเดี๋ยวกูจะรอดลูกมันแค่นั้นแหละ